ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตบิ๊กไบค์ขนาดกลางรุ่นใหม่ CBR 500R ปี 2019 ในงาน EICMA Show 2018 วันที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2561 ที่จะมาถึง โดยนิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นได้ทำภาพ CG ขึ้นมาล่าสุดได้มีการนำดีไซน์ของ CBR 250RR สเปคอินโดนีเซีย มาใส่เข้าไปในโครงสร้างของ CBR 500R จึงกลายเป็น CBR 500R โฉมใหม่ ที่มีดีไซน์เหมือนกับ CBR 250RR นั่นเอง สังเกตดูเจนะครับว่า ดีไซน์ไฟหน้าของ CBR 250RR นั้นมีความก้าวร้าวเฉียบคม ยิ่งกว่า CBR 500R สเปคที่มีการผลิตในเมืองไทยของเราส่งไปยังตลาดทั่วโลก คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดีไซน์ดูนะครับ นี่คือ CBR 500R หรือว่า CBR 400R สเปคของญี่ปุ่น รูปโฉมดีไซน์เหมือนกัน เมื่อเปรียบเทียบดีไซน์กับ CBR 500R โฉมใหม่แล้วจะเป็นอย่างไร นี่แหละครับ คือโฉมของ CBR 250RR ที่นำมาใส่เข้าไปในเฟรมของ CBR 500R นั่นเอง ซึ่งความคาดหมายของนิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นนั้น ผมเองก็อยากให้เป็นความจริงนะครับ และหลายๆท่านเองก็คงอยากจะให้เป็นแบบนั้น แต่ว่าจากข้อมูลล่าสุดที่ผมมีอยู่ในขณะนี้ อยากให้คุณผู้ชมนั้นลองเปรียบเทียบดูง่ายๆอย่างนี้ครับว่าโฉมของ CBR 250RR ที่มีความเฉียบคม มีความก้าวร้าว ให้คิดเป็น 100% ขณะที่ CBR 500R โฉมปัจจุบันนี้ที่มีขายอยู่ มีความเฉียบคมอยู่ที่ประมาณ 70% แต่ว่า CBR 500R โฉมใหม่ปี 2019 นั้นจะมีดีไซน์ที่เพิ่มความเฉียบคมเข้าไป อยู่ตรงกลางระหว่าง CBR 500R หรือ CBR 250RR ประมาณ 85% สรุปคร่าวๆก็คือว่า CBR 500R โฉมใหม่จะมีความเฉียบคมมากกว่าเดิม 15% แต่ว่ายังน้อยกว่า CBR 250RR ประมาณ 15% เช่นกัน ซึ่งผมเองไม่เชื่อครับว่า Honda จะนำรูปโฉมดีไซน์ของ CBR 250RR มาใส่เข้าไปใน CBR 500R โฉมใหม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายคนต้องช็อกเป็นอย่างมากก็คือ การติดตั้งโช้คหน้าแบบธรรมดา telescopic ไม่ใช่ upside down นี่คือสิ่งที่นิตยสารยังไม่ชินของญี่ปุ่นได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ด้วยการระบุว่านะครับโช้คหน้าของ CBR 400R หรือว่า CBR 500R ใหม่จะเป็น telescopic ธรรมดาไม่ใช่ upside down ที่หลายคนอยากได้ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าหลายคนคงจะผิดหวังอย่างแน่นอน CBR 500R โฉมใหม่ที่เราเฝ้ารอคอยมายาวนาน อยากให้มี Upside Down เช่นเดียวกับ CB 300R เป็นตัวเดียวกันเลยก็ยังดีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีมาจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะผิดหวัง แต่ข้อดีก็คือว่า Honda สามารถที่จะยืนราคาของ CBR 500R โฉมใหม่ CB 500F และ CB 500X โฉมใหม่ทั้ง 3 ซีรีส์ 3 โมเดล ในตระกูล 500cc นั้นจะยังคงราคาที่เท่าๆเดิม เรื่องราวของ CBR 500R โฉมใหม่จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ